สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็วันเนี้ยผมเนี่ยจะเอาข้าวของเนี่ยเอาขึ้นไปให้ลุงผีดิบนะ ก็วันเนี้ยผมเนี่ยขึ้นมาคนเดียวนะครับพี่ๆ FC เพราะว่าเพื่อนเจมส์เนี่ยได้กลับลงไปเรียนหนังสือนะที่ในตัวเมืองนะก็ไม่ได้มากับเรานะวันนี้น่าจะกลับมาอาทิตย์หน้า ถ้ากลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยเอามาเปิดคลิปเปิดกล้องกับผมนะ มาออกกล้องด้วยกัน เพราะว่าเพื่อนเจมส์เนี่ยชอบออกกล้องกับผมนะอยู่กับผมบ่อยมากถ้าเป็นพวกศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนี่ก็มีพวกเสื้อผ้าแล้วก็หมอนผ้าห่มนะที่ผมคิดไว้เตรียมเอาไว้ให้ลุงแกนะโอเคก็เล็กเนี่ยก็เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะเล็กเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะตามขึ้นไปหาลุงเหมือนกัน แต่ว่าผมเนี่ยได้บอกเล็กตำแหน่งว่ากระต๊อบเนี่ยอยู่ตรงไหนนะบอกไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเล็กเนี่ยน่าจะตามขึ้นไป แต่ว่าผมเนี่ยจะพาลุงเนี่ยไปที่กระต๊อบก่อนแล้วกัน เพราะว่าลุงไม่รู้ว่าลุงเนี่ยตอนเนี้ยน่าจะอยู่เล็กบอกว่าอยู่ตรงร่องน้ำที่เดิมนะไม่รู้ว่าลุงเนี่ยเป็นไงบ้างเพราะเมื่อวานเนี่ยฝนเนี่ยตกหนักเลยนะ ก็ไม่ได้ขึ้นมาดูนะเพราะฝนตกเนี่ยทั้งคืนเลย ผมก็เลยไม่ได้ขึ้นมาดู ไม่รู้ว่าลุงเนี่ยหลบฝนตรงไหน แต่ว่าวันเนี้ยผมเนี่ยจะขึ้นไปดูนะ โอเคครับพี่ๆ FC ก็เดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทางขึ้นเลยนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคครับไปเดี๋ยวผมไปเลย โอเคครับพี่ๆ FC ตอนเนี้ยผมเนี่ยขึ้นมาถึงแล้วนะ นี่ลุงแกเนี่ยอยู่ด้านล่างนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบลงไปหาแกเลยไปเดี๋ยวผมเนี่ยรีบลงไปหาลุงแกเลยไปวันนี้อากาศเนี่ยเย็นมากเลยนะ แดดเนี่ยไม่มีเลยนะ ลุงแกเนี่ยอยู่นะ ผมก็เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้แกด้วย มีหลายชุดเลยนะลุงโจ้ลุงแกเนี่ยยังไม่ได้ผมยังไม่ได้พาเดี๋ยวผมจะพาแกไปที่พักใหม่นะก็ผมเนี่ยติดไฟไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปดู ผมก็ขึ้นไปติดมาเรียบร้อยแล้วลงมาเรียกแกนะนี่แกน่าจะอยู่ไม่ได้แล้วเมื่อคืนไม่รู้ว่าแกเนี่ยอยู่ยังไงนะเพราะว่าฝนตกหนักเลยนะเมื่อวานไปดูที่กระต๊อบว่าผมไปดูมาแล้วนะกระต๊อบก็ไม่เป็นไรมากนะไม่ได้เป็นไรนะก็โอเคอยู่ได้นะผมเนี่ยจะผูกผ้าใบลงมาหน่อยเหมือนที่พี่ FC ว่านะเดี๋ยวกลัวเนี่ยมันถ้าฝนสาดนะได้เดี๋ยวผมจะผ้าใบเนี่ยลงมาหน่อยลุงแกเมื่อคืนน่าจะตากฝนอยู่โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ลุงแกเปลี่ยนเสื้อนะมึงโจ้อังเลช่างนะโอเคไปเดี๋ยวลุงเขาน่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วดูดิมีปืนด้วยนะโอ้นี่โอเคเดี๋ยวผมให้ลุงแกเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่าก็นี่นะลุงแกเนี่ยได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถามลุงแกแล้วนะ ผมให้ลุงแกเนี่ยเปลี่ยนกางเกงนะแต่ว่าลุงแกบอกจะใส่ผ้าถุงก่อนนะ ก็ตามใจแกนะดูดิ แกถือปืนด้วยนะ น่าจะเป็นปืนกระบอกนี้นะที่เล็กบอกว่าลุงแกเนี่ยไปเอามาจากพวกโจรนะ เดี๋ยวผมเนี่ยนั่งพักกับแกสักพักหนึ่งนะเพราะเดี๋ยวผมเนี่ย จะรีบพาแกขึ้นไปเดี๋ยวผมเนี่ยนั่งพักก่อน เพิ่งเดินลงมาถึง ปืนด้วยนะ อากาศนั้นไม่ได้ร้อนมากนะพี่นะ แกเล่นอะไรไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทาง พาแกเนี่ยรีบเดินขึ้นไปที่กระต๊อบก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว แกอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวฝนจะตกเอานะเพราะดูเหมือนว่าอากาศเย็นๆเนี่ยมันฝนจะตกเลย โอเคครับพี่ซีเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาแกขึ้นไปที่ กระต๊อบเลยนะที่ผมสร้างให้แกนะที่เป็นแคร่โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปเลยไปพี่ซีก็ พาลุงแกเนี่ยมาถึงแล้วนะ นี่ ผมก็ได้ขึ้นมาติดไฟไว้แล้วนะ นี่ผมก็เข้าของอะไรมาไว้ละแล้วก็มี เสื้อผ้าแล้วก็หมอนผ้าห่มนะ โน่นนี้อย่า โน่นนี้จี
รู้
โน่นนี้อย่า
อืม
แกก็บอกก็อยู่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเอา เข้าของออกก่อนนะ พอเดี๋ยวมีผ้าห่มหมอนผ้าห่มอีก ติดไฟไว้เมื่อกี้เดี๋ยวผมติดไฟใหม่ก่อนนะ
อืมบอก
แล้วก็ผมเอาพวกน้ำแล้วก็ขนมมาให้แกนะมากินรองท้องนะ ก็หมดแล้วนะพี่สินะ หมดกระเป๋าละ
บอ เอาสิอ่ะ
เอา เอาเลย เอ้ย เอา เรียบร้อย
จุดไม่ติดแล้วกู
จุดไม่ติดแล้วกู เขาก็ถามผมนะว่าผมเนี่ยเป็นคนทำกระต๊อบแล้วผมบอกว่าใช่นะครับ ก็ผมเนี่ยมาทำให้แกกับเพื่อนเจมส์นะ
是吧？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 
เอาไปเชื่อ เนี่ย
我开心。
นี่เหรอ
就嘛，你们死了。
ลุงแกบอกว่ายุงเนี่ยไม่กล้ากัดแกเลยนะ แกก็บอกแกอยู่ได้นะ
这个了，去弄了弄了，不来了。
嗯。
这个去弄了。
啊，也不会个了，
哦。你没来了，没去不？
也有啊。
我。啊，没了。
เมื่อปล่อยไว้อะ ก็ผมให้ลุงแกเนี่ยนอนพักก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยปิดไฟก่อนเพราะว่าฝนเนี่ยมันตกนะเมื่อวานเนี่ยไฟเนี่ยติดยากนิดหน่อยนะ
是吧？是吧？是吧？
ไปลงมาไปลงมาไปลงมา
死开了个呢！听到来了对呢，哇！
เดี๋ยวเท่เลยเหรอ เท่อะ
嗯嗯。
แกก็ขอบคุณผมนะว่าที่ผมทำที่พักให้แกนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะผูก ไฟชี้น่ะให้ลงมาต่ำๆหน่อยนะ เพราะว่า มันเหมือนฝนเนี่ยมันจะสาดนะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะผูกให้มันต่ำลงมาหน่อย ก็เดี๋ยวให้แกเนี่ยพักผ่อนก่อนนะเพราะตอนนี้ก็ ให้แกนอนพักก่อนนะเพราะว่าเหมือนฝนเมื่อวานเนี่ยแกจะโดนฝนด้วยนะเพราะเมื่อวานตอนช่วงเย็นๆเนี่ยผมไม่ได้ขึ้นมาเพราะว่าฝนเนี่ยตกหนักมากเลยแกเนี่ยเหมือนผมว่าเดี๋ยวไข้จะขึ้นเอานะ ก็เดี๋ยวถ้าเล็กขึ้นมาเนี่ยให้เล็กเอายาขึ้นมาให้แกด้วย <coughs> ก็ไฟเนี่ยติดเรียบร้อยนะ แกก็ให้แกนอนพักก่อน แต่ว่าถ้าเรื่องฟืนเนี่ยเดี๋ยวแกก็คงจะ หาเองนะ ผมเนี่ยก็ นี่ โอเคละ แกให้แกนอนพักก่อนนะ ไฟเนี่ยติดเยอะเลยนะ ตอนนี้นะหมอก ก็ผมมาขึ้นมาเนี่ยก็เยอะแล้วนะดูแค่นี้ก็เต็มกระเป๋าแล้วมันมีทั้งเสื้อผ้านะ มีพวกกางเกงด้วยกางเกงวอร์มเยอะมากแล้วก็ ให้แกเปลี่ยนแล้วแต่ว่าแกบอกว่าแกใส่ผ้าถุงก่อนนะ แกบอกว่าแกใส่ผ้าถุงเนี่ยสะดวกกว่าแต่ว่าแกน่าจะเขินด้วยนะเพราะตอนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย แกไม่ได้ใส่กางเกงในนะ แกเลยไม่กล้าน่าจะไม่กล้าถอดนะพอมีพวกกางเกงขายาวกางเกงวอร์มนะแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยหลายตัวเลยผมเอามาให้แกเนี่ย นี่ ก็ให้แกนอนพักเดี๋ยวอาการก็คงจะดีขึ้นนะ เดี๋ยวผมเนี่ย เดินหาดูฟืนให้แกแล้วกัน โอเค อ๋อนี่นะ <coughs> ในใต้น้ำเนาะอังกุยตัวอังกุยจะไปอยู่เดียว ผมก็บอกแกว่าปืนเนี่ยก็ให้แกหาที่แอบไว้นะให้แอบตรงใต้ถ้ำนี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีคนมาเนี่ยเดี๋ยวเขาตกใจเอา เพราะมีปืนเนี่ยอยู่นี่เลยนะ สวยมากเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยไปไม่ได้นะเพราะมันผมไม่ใช่เจ้าของปืนนะ เลยพกไม่ได้นะ มดนี่เยอะมากเลย แล้วเนี่ยจะไปหาพวกใบก้อนเนี่ยมาฉีดมดนะ เยอะมากเลย ออกไปเนี่ยเดี๋ยว สักพักเนี่ยคงจะเดินทางกลับแล้วพี่ซี เดี๋ยวกลับไปเนี่ยเย็นพอดี กลับไปธุระอีกนะ นี่ก็น่าจะหยุดฝนอันนี้ก็ ไม่รู้แกจะไปดูกำดักไก่อีกเปล่านะเพราะว่าเล็กบอกว่าเมื่อวานเนี่ยแกไปดูกำดักไก่นะโดนไปเจอกับพวกโจรเข้านะ ดีนะเล็กไปเจอก่อนนะโอ้โหไม่งั้นน่าจะแย่นะ โอเค แถวนี้ เนี่ยไฟกินง่ายนะแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะพี่ตีมันเลย จะแฉะแฉะชื้นชื้นหน่อย ไม้ กินน้ำนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆ FC นะ นี่ ก็น่าจะพอนะ พอมีหมอนแล้วก็พร้อมนะ
是吧？
เออ
是吧？是吧？
ไม่เป็นไรเขาก็ขอบคุณผมใหญ่เลยนะ
是吧？
นี่โอเค
么个，
จะกอดผมด้วยนะ
嗯，
เขาก็ขอบคุณผมใหญ่เลย
是吧？
ครับผม โอ้เขาก็ดีใจแต่ว่าเหมือนว่าไข้แกจะขึ้นเอานะเพราะเมื่อคืนเนี่ยฝนตกด้วย นี่นะ
嗯，
เสื้อผ้าที่เอามาเปลี่ยนให้แกเนี่ยก็เปียกนะเปียกนะตัวนั้นนะที่เล็กได้เอาขึ้นมาให้แกเนี่ยพวกเพื่อนนนเนี่ย
是吧？是吧？是吧？
ครับผมไม่เป็นไรครับ แกก็ขอบคุณผมใหญ่เลย นี่ก็มีเสื้อผ้าแล้วก็หมอนด้วยนะ แกน่าจะนอนได้นะคืนนี้ไม่น่าจะหนาว
嗯，是吧？是吧？
ครับครับไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้แกดูไฟไปเรื่อยๆนะเพราะว่า ฝนไม่ตก
是吧？
ไม่ต้อง
是吧？
แกขอบคุณผมใหญ่เลยนะ
是吧？
อ๋อ แกก็ขอบคุณผมใหญ่เลย
是吧？是吧？是吧？
จะกอดผมอย่างเดียวเลยจะกินผมเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้แกดูไฟเองนะเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่าพี่ตี นี่ อีมังก็อยู่ในเต้นไหนอ่ะ
嗯。
อีมังก็อยู่ในเต้นไหนอ่ะ อ๋อนี่แก โอ้โหดูดิ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยลองจับดูนะ
是没得那里有，一个个都没给，
ดูดิสวยเลยนะ
小了留来呢。
โหมีลำกล้องด้วยนะเป็นของพวกนะเขาบอกเป็นของโจร น่าจะไปเอามาจากโจรป่านะ ดีสวยเลย ไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่าผมก็ไม่กล้าจับไกลปืนนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามีลูกติดหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะ ผมจะลองขอแกนั่นน่ะโหสวยเลย น่าจะแม่นด้วยนะพี่ซีนะดูนะ ดูจากลำกล้องแล้วเนี่ย น่าจะโอเคอยู่ โอเค วางให้แกตรงนี้แหละ สวยมากเลย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่าพี่ตี ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยต้องกลับไปทำธุระอีกนะ โอเค โอ้ยยุงกัดแขน โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้องไปธุระในตัวเมืองนะวันนี้ น่าจะกลับมาดึกๆเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกันโอเคครับพี่ซีนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะนี่ก็ สวยงามนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาแก้อีกทีนึงนะเพราะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ทำให้มันแบบ อยู่ได้ดีกว่านี้นะอันนี้ก็ยังไม่ถือว่ายังไม่เต็มร้อยนี่ประมาณ 60-70% นี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำอะไรเรียบร้อยแล้วก็เอาพวกใบก้อนมาไล่มดให้แกด้วย โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกันนะโอเคครับพบกันวิดีโอหน้านะ